Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man, it hurts. I'm on this earth.
สวัสดีครับผมดร.วิโรจน์ กุศลมโนมัยกรรมการผู้จัดการ บริษัทซูโมต้ามอเตอร์เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ รถสามล้อ จอมพลังนวัตกรรมจากญี่ปุ่นนะครับวันนี้ พิเศษสุด สีทองก็รู้อยู่แล้วว่าพิเศษนะฮะ เป็นรถสามล้อไฟฟ้าพลังอะตอมิกอีกคันหนึ่งรุ่นใหญ่ล่าสุดนะครับและใหม่ล่าสุดด้วย นะครับ72โวลต์ 5,000 วัตต์จดทะเบียนได้รุ่นนี้นะครับ สังเกตบนหลังคานะครับติดแอร์ครับ มีประตูและติดแอร์นะครับสังเกตไหมฮะ ต่างกันเลยครับมีประตูและติดแอร์ฉะนั้นรุ่นนี้เนี่ยเหมาะกับ คนที่ต้องการความสะดวกสบายหรือ เจ้าของกิจการที่ขับเองนะครับภายใน OR หรูหรานะครับ เคลือบด้วยเบาะ หนังทั้งคัน แล้วก็ยังมีแอร์อยู่บนซันรูฟนะครับเดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันนะครับ รถคันนี้บรรทุกได้ 1.5 ตันนะฮะ 1.5 ตัน มากกว่า VMAX นะครับ แล้วก็ มีไฮดรอลิกด้วยนะครับเรียกว่าเป็น Supreme Plus Supreme Plus หมายถึงอะไรรถปกติก็คือ Supreme นะครับแต่รุ่นนี้มี Plus Plus อะไรบ้าง Plus Air Condition Plus Hydraulic ก็เรียกว่า Supreme Plus เป็นรุ่นท็อปของ Sumota เลยครับเดี๋ยวเราไปทดสอบกันครับ แล้วเราขับรถคันนี้ชิวๆไปนั่งกินกาแฟอยู่ที่ปั๊มเอสโซกันครับ นี่ผมจะเปิดแอร์ให้ชมนะนี่คือรีโมทคอนโทรลนะเรากดปุ่มนะฮะสวิตช์ นะครับกดปุ่มสวิตช์ปุ๊บไฟจะขึ้น นะครับลมแอร์มาเลยนะครับ3ช่อง นะครับลมแอร์มาเลย3ช่องสำหรับ3ท่านนะครับ มีช่องกลางมีช่องริมนะครับ ปรับได้นะครับ สามารถขึ้นนั่งได้เลยครับเด็กๆนั่งได้ตรงกลางอีกคนหนึ่งนะครับ นะครับแล้วเราก็เก็บไปเลยเวลาปิดก็ปิดก็กดสวิตช์เดิมนะครับง่ายๆนะครับนี่ก็คือภายในนะครับ สามารถเปิดวิทยุได้เสียบ MP3 ได้นะครับ นี่เป็นช่องลมนะครับลมก็ยังมีเข้าอยู่นะครับ มีสวิตช์ต่างๆสวิตช์ปั่นน้ำฝนนะครับ ฉีดน้ำฝน นะครับครบนะครับ แล้วก็มีไมค์มีอะไรพร้อมเลยครับทั้งหมดเหมือนกับรถเก๋งเลยแล้วดูที่เบาะพื้นล่างครับเป็นพื้นหนังหมดเลยนะครับเบาะหนังหมดเลยครับ ครับเดี๋ยวเราจะขับไปแล้วครับ
And how careless we could be. And how careless we could be.
And how careless we could be. Late nights, long fights.
มาถึงที่จุดหมายแล้วครับ ขับดีมากๆเลยครับ นิ่มแล้วก็เงียบด้วยครับนะครับ เพราะว่าเป็นรถไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปทานกาแฟกันครับ
We'd spend our own way. We were careless.
A few moments later.
โอ้โหทานน้ำแล้วค่อยสดชื่นหน่อยไม่งั้นอดอยากปากแห้งนะครับ เอาละครับ เรามา พิสูจน์แล้วว่ารถคันนี้สุดยอดยังไงนะครับ V-Titan นะครับ Supreme V-Titan Supreme นะครับ V-Titan Supreme ของเรานี่จดทะเบียนได้ เป็นรถไฟฟ้านะครับ ราคาเริ่มต้น 300,000 บาทครับ เริ่มต้น 300,000 บาท ถ้าจะเอา Supreme Plus ก็คือเพิ่มแอร์ตัวนี้ แอร์ซันรูฟเนี่ยนะครับ เพิ่มอีก 50,000 บาท หรือจะมีไฮดรอลิกยกดัมนะครับ ไฮดรอลิกยกดัมตัวนี้ นะครับ เพิ่มอีก 50,000 บาทเช่นเดียวกันครับนะครับ ก็กลายเป็น 400,000 นะครับ แต่ ถ้าท่านบอกว่าแพงไปหรือต้องการรุ่นที่เป็นน้ำมัน เราก็มีรุ่นที่ให้น้ำมันให้จองครับ เป็น pre-order คือ E Titan ไม่ใช่ V นะ E Titan 200 cc ลักษณะเหมือนกันนะครับ E Titan Supreme ราคาแค่ 200,000 บาทนะครับ จะถูกกว่านี้ แล้วถ้าจะเพิ่มAC Plus หรือว่าจะเพิ่ม Hydraulic Plus ก็เพิ่มเข้าไปตามราคานี้แหละครับ สามารถที่จะเลือกใช้ได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีแบตเตอรี่ด้วยให้เลือกด้วย แบตเตอรี่อย่างถูกแบตเตอรี่อย่างแพงนะครับ ตัวนี้เรามีแบตเตอรี่ให้ 72 โวลต์ 50 แอมป์นะเป็นพื้นฐาน ถ้าจะเพิ่ม มากขึ้นหรือน้อยลงก็ย่อมได้ครับ หรือจะเปลี่ยนเป็นตะกั่วนะครับ ก็จะถูกลงอีกนะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเป็นไฟฟ้าเนี่ยต่ำสุดก็คือ Supreme E Titan ก็คือ 200,000 บาทครับ ก็สามารถสอบถามกับ Line แอดของเราได้นะครับ ของแอดมินของเราได้นะครับนะถ้าสนใจตัวนี้สามารถ pre-order ได้ทุกรูปแบบนะครับ ทั้งสีทั้ง ตัว plus ตัวเพิ่มอุปกรณ์นะครับ option ต่างๆนะครับ แต่ตัวนี้ที่มาโชว์นี่เป็นรุ่นท็อปนะครับ คลิปหน้าติดตาม YouTube ดร.วิโรจน์ กุศลมโนมัยต่อนะครับ ในปีหน้ามีอีกหลาย ๆ รุ่นแล้วครับ เช่นอะไร i Sport i Smile อะไรต่างๆ เยอะแยะนะครับ แล้วมาพบกันครับ
Let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not.